ความขัดแย้งเรื่อง geopolitics เรื่องโลกเดือดเนี่ยมันจะทำให้ 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีความไม่แน่นอนสูง ซึ่ง geopolitics เนี่ยมันจะไปกระทบเรื่องราคาน้ำมัน มันจะไปกระทบเรื่อง supply chain กระทบเรื่อง FTA เต็มไปหมดเลย เรื่องของโลกเดือด climate crisis อุณหภูมิโลกตอนนี้เนี่ยขึ้นไป 1.48 องศา ใกล้ๆกับ 1.5 เป็นจุดที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้ว ลูกค้าเรื่องของประเทศต่างๆ ก็จะให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการออกแบบทั้งรุกทั้งรับนับจากนี้ต่อไป 5-10 ปี ต้องเตรียมพร้อมกับความไม่แน่นอน ถ้าเรามอง 3 ปี 5 ปี เพื่อจะ maximize profit มันก็มีวิธีการทำแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากให้บริษัทเราอยู่อีก 10 ปี 20 ปี 30 ปี 50 ปี เราจะคิดอีกแบบหนึ่ง SCG อยู่มาแล้ว 111 ปี ทำยังไงให้อยู่อย่างน้อยอีก 50-100 ปี เรายังปล่อยคาร์บอนเยอะๆได้ไหม ไม่มีทางนะครับ ดังนั้นเนี่ยการปรับตัวต้องเริ่มตอนนี้ จุดที่ยากที่สุดคือต้องเดินไปในจุดที่เราเรียกว่าเข้าไปสู่ Net Zero คือการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์โดยที่มีกำไร SCG ตั้งใจจะทำว่าทุกธุรกิจที่เรา operate เราอยากจะให้มีการเติบโตเป็นแบบ Green Growth และ Green Growth แบบที่ Inclusive ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องใส่คำว่า Inclusive Green Growth เราจะต้องเอา supply chain เรารอดด้วย ธุรกิจซีเมนต์ที่จะไป Green Growth เขาต้องไป Low Carbon Cement Low Carbon Construction ของ Chemical ถ้าจะไป Green Growth ต้องไป Green Polymer Packaging เป็นธุรกิจที่ใช้ Recycle อยู่แล้วประมาณ 95% ธุรกิจน้องใหม่ Green Energy ถ้าเมืองไทยจะไปให้ถึง Net Zero พลังงานสะอาดที่ต้องใช้เนี่ยอีกมากมาย ภาพรวมของ SCG เรากำลังจะสร้างองค์กรที่มีความคล่องแคล่ว สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ Grab Opportunity ได้เร็ว แม่จะต้องสร้างโครงสร้างให้ทุกธุรกิจที่อยู่ใน SCG มีความคล่องตัวมากขึ้น อันนี้คือจุดที่เราเรียกว่า Agile Organization ให้ทุกคนมีอำนาจดำเนินการ ให้สามารถปรับตัวเข้ากับธุรกิจให้มันคล่องตัว แต่ขออันหนึ่งคือทุกคนไป Net Zero นะทำ ESG นะ เราทำมาสักพักหนึ่งเริ่มตั้งแต่การ spin off packaging เราทำต่อมาในเรื่อง SCG JWD SCG Decor ก็ spin ออกไป คนที่อยู่ corporate อย่างผม เราก็ต้องสร้างธุรกิจใหม่ อย่างเช่น Clean Energy SCG เน้น Innovation Capability ของผมจะตั้งด้วยว่า Green Choice ซึ่งเป็น Product ที่เรียกว่า Green เนี่ยต้องขึ้นไปถึง 67% ในปี 2030 อันนี้ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจจะไปให้ถึง ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีคน SCG จะต้องสร้างองค์กรแห่งโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะมี innovation ทางด้าน HR system ในแบบ Zero to One โปรแกรมที่บอกว่าถ้าคุณเจ๋ง ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนโลก คุณมาเข้าโปรแกรมนี้ ถ้าคุณผ่าน stage แรก คุณเอาไปก่อน 200,000 ปรากฏว่าเราสร้าง internal startup ขึ้นมาอย่าง Despack ก็เป็นอีก startup หนึ่ง จุดสำคัญของเราก็คือ inclusive ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่ Net Zero ผมบอกได้เลยว่า SCG ยังรู้สึกว่ายากเลยครับ แต่ว่าเราจะต้องช่วยกัน มันมีทั้งคู่ธุรกิจ มีทั้งชุมชนรอบโรงงาน ยกตัวอย่างที่สระบุรีแซนด์บ็อกซ์ที่เราทำ เราไป convince ให้คนปลูกหญ้าเนเปีย เพราะว่าเป็นหญ้าพลังงาน เอามาทำเป็น biomass ลด decarbonize ได้ เป็นรายได้เสริม เรื่องของสังคม เยาวชน กลุ่มเปราะบาง Learn to Earn ต่างๆ พวกนี้คือเรื่องที่ต้องช่วยกันครับ ก็เป็น Purpose ของเราถามว่าง่ายไหม ไม่ง่ายหรอกครับ แต่เราตั้งใจ อาจจะมีสะดุดมีนู่นมีนี่ไม่เป็นไร แต่เราตั้งใจ เราก็อยากจะทำให้ถึงนะครับ
SCG Passion for Better.